ป้าสนมคะแล้วต้นนี้นี่อาการมันเป็นยังไงบ้างอะคะตอนแรก
ตอนแรกอ่ะต้นมันก็มันก็เขียวสวยดีแหละเหมือนต้นอื่นๆทั่วไปเนาะ
ค่ะ คืออายุเท่ากันกับแปลงต้นอื่นๆ
อายุ อายุเท่ากันนะคะ
สิบสามปีเนาะ
ค่ะค่ะแล้วมาอยู่ประมาณสัก สี่อาทิตย์ที่แล้วอ่ะเขาก็มีอาการใบร่วง
ค่ะ อ
แล้วก็ยือดหาย
ม โอ้
แล้วป้าก็นึกว่าตายตัวนี้คงไม่ไหวแล้วล่ะ
ค่ะ
ป้าก็เลยเอาไอ้เธอ ยาฟูกับ
ยาฟูกับเทพดิน
เธอละเทพดินอะ
จ้ะ
มาราดไปสองช้อน
เอาเอาผสมมาราดโคน
ผสมน้ำสองช้อนเลยราดตักตักใส่กระป๋องแล้วก็ราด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 ไป
อืม ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็
แล้วก็คือเหมือนแบบแบ่งยาฟูมาใส่ด้วยอะไรอย่างนั้น
ใช่ค่ะแบ่งยาฟูมาใส่นิดนึง
ค่ะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอเสร็จแล้วพอไม่กี่วันนะเอ้าใบมันรัดขึ้นมานี่สงสัยจะไม่ตายแล้วล่ะป้าก็ดีใจเนาะ
อืม อ๋อเหรอคือป้าเอามาแค่ราดโคนไม่ได้ฉีด
ค่ะเนี่ยราดไปครั้งเดียวค่ะ
ในรอบนั้น
ก็ก็ก็ ก็ก็พอพอฉีดมาก็ให้คนงานฉีดเหมือนกัน
อ๋อก็คือไอ้ต้นอื่นๆที่คนงานเนี่ยมาฉีดก็ให้เขาฉีดอันนี้ด้วยแต่ว่าพิเศษคือเราผสมมาเพิ่มมาราดที่โคน
ให้ก็ฉีดอันนี้ด้วย ใช่ค่ะ มาราดที่โคนเฉยๆ
แล้วแค่อาทิตย์เดียว
ค่ะ เนี่ยประมาณประมาณสักไม่เกินสิบห้าวันนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็รัดขึ้นมาขนาดเนี้ยแล้วใบมันแก่เร็ว
แตกออกมาใบกำลังกำลังกลางกำลังคลี่นี่คือใบใหม่หมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ใบใหม่หมดเลยค่ะ
เออ
เพราะมันจะมีใบ ใบ ติดอยู่ก็เนี่ยใบเหลืองๆไม่กี่ใบอ่ะ
จ้ะ
มันไปหมดแล้วไงป้าก็นึกว่าลองราดดูนะเราทำมาตั้งนานดูแลมาตั้งสิบสามปีแล้วเนาะ
จ้ะ โอ้ จ้ะ <laughs>
เออลองซิว่ามันจะเป็นยังไง
อย่าปล่อยไปง่ายๆ ลองยื้อดู
ใช่ ใช่ค่ะ
แต่ดูแล้วถ้าทรงแบบนี้เนี่ย ตอนนี้เนี่ยเอ่อท่ออาหารท่อน้ำเลี้ยงเขาก็น่าจะถูกถูกซ่อมแซมแล้วล่ะค่ะ มันถึงได้ทั้งเอ่อมีแขนงใหม่ ยอดรัดอ่อนใหม่มาทั้งหมดเลย ทุกกิ่งเลยนะคะ มาแล้ว
ป้าก็ยังว่าเออ
บ้านพี่ก็ใช้ยาปู บ้านหนูก็ใช้เทพดิน ใช้กันไม่เบื่อผลผลิตล้นเหลือยาปูเทพดิน